น้ำหนักหลังเทรนเหลือ 93 กิโลค่ะ เนื้อยุบและหายไปเยอะมากค่ะ ไม่คิดว่าจะหายไปเยอะขนาดนี้เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเทรนกับครูมายด์15 เดือนนะคะ ชื่อออยอายุ 36 ปี น้ำหนักก่อนเทรน 95 กิโล น้ำหนักหลังเทรนเหลือ 93 กิโลค่ะ ส่วนสูง 161 รู้จักครูมายจากช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ได้ลองออกกำลังกายตามคลิปที่ครูลงไว้ ก็เลยตัดสินใจลงเทรนคอร์สกับครู ช่วงแรก 1-4 เดือนแรกแทบไม่เห็นผลอะไรเลย เพราะว่าเป็นคนที่รูปร่างใหญ่มาก แล้วก็เนื้อย้อยมาก จะเห็นผลและการเปลี่ยนแปลงหลังช่วงเดือนที่ 7 ไปแล้ว ก็คือช่วงหลังต้นขาสะโพกเนื้อยุบและหายไปเยอะมากค่ะ ไม่คิดว่าจะหายไปเยอะขนาดนี้เหมือนกันนะคะก็ต้องขอบคุณครูมายมากเลยค่ะ ที่ช่วยดูแลตลอดมาจนถึง 15 เดือน แต่ก็หลังจากนี้ก็จะพยายามออกกำลังกายแล้วก็ทำตามที่ครูมายสอนไปจนกว่าจะลงกว่านี้อีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ